จังหวัดเชียงรายนะคะได้ระดมทุกภาคส่วนเร่งทำความสะอาด Big Cleaning ดีเดย์นะคะ 29 กันยายนนี้ทั่วทั้งเมือง พร้อมทั้งฟื้นฟูเยียวยาทุกมิติ นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าจากการประชุมติดตามผลการดำเนินงานฟื้นฟูและการให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อติดตามแผนการดำเนินงานการฟื้นฟูเหตุอุทกภัยของจังหวัดเชียงรายณศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดเชียงรายโดยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมประชุมวางแผนแก้ไขปัญหาและอุปสรรคเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพได้นำเสนอประเด็นปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานฟื้นฟู Big Cleaning มหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไขจำนวนทั้งสิ้น 8 โซนโดยกำหนดในวันที่ 29 กันยายนนี้ทำความสะอาดในและนอกเขตพื้นที่เทศบาลนครอำเภอเมืองเชียงรายและหลังเสร็จสิ้นแล้วก็จะดำเนินการทำความสะอาดต่อในพื้นที่อำเภอแม่สายโดยมีแนวทางเรื่องการฟื้นฟูช่วยเหลือประชาชนคือให้ทุกภาคส่วนดำเนินการต่อไปจนกว่าจะจบภารกิจการดูแลสุขภาพประชาชนให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายจัดทีมแพทย์เคลื่อนที่เชิงรุกเข้าหาชุมชนให้เข้าถึงชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นการด่วนแนะแนวทางการขยายจุด Fix It Center ของอาชีวศึกษาเปิดจุดบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์ให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆให้ทั่วถึงส่วนเรื่องการบริหารจัดการขยะทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 เชียงใหม่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดได้ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษกระทรวงสาธารณสุขเร่งสำรวจหาพื้นที่ขุดหลุมบ่อขยะใหม่เพื่อรองรับขยะหลังน้ำลดทั้งที่อำเภอเมืองเชียงรายและอำเภอแม่สายที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและสะดวกต่อการขนย้าย